สวัสดีครับ จากเพจร้านช่างหนุ่มนะครับ ห่างหายกันไปสักพักเลยนะครับ มีน้องให้กล้อง GoPro มาไว้ถ่ายเที่ยวอ่ะ อันนี้ผมก็เลยเอามาถ่ายงานดู ก็ถ่ายคนเดียวนะ ผมก็จะติดไว้ที่ที่อก แล้วก็ลองดูมุมกล้องแล้วกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือว่าคลิปที่ผ่านๆมามีประโยชน์เมื่อเพื่อนๆดูแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มาลองดูกันนะครับ วันนี้จะประกอบเครื่อง new nmax ครับ มาดู ครับก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ทากาวไว้ อย่าลืมมีบูทสองตัวนะครับ แล้วก็หล่อลื่นเลยครับ นี่เบิกข้อใหม่นะครับ ทาไปเลย แค่ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ก็แค่กด อืม ไล่น็อต จะมีน็อตสั้นน็อตยาวนะครับ ใส่น็อตยาวก่อน พวกเครื่องมือพวกนี้มันจะงานจะไวนะครับ แต่ว่าต้องใช้ให้เป็นด้วยนะครับ บางครั้งนี่น็อตเสียมาเป็นสิบตัวนะครับ อะไรพวกนี้เวลาเราถอดพยายามที่เล็กๆพยายามใส่ ให้มันเข้าที่เดิมอะครับ มันจะได้ไม่หาย รถนี้สามแสนกิโลนะครับ ดู สภาพจะไปแล้วนี่ โห สปริงจะขาดแล้ว เดี๋ยวใส่ไปก่อน เดี๋ยวบอกเจ้าของนะครับว่าคงต้องเปลี่ยนสปริง บีก่อนนะครับ กี้ล้างเขียวหมดเลย เรียบร้อยนะครับ ประกอบท่อนล่าง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดก่อนแล้วก็ทำเป็นช่วงๆแล้วกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะประกอบชุดมัดไฟนะครับ ชุดบนแล้วก็ชุดข้างซ้ายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตามในคลิปต่อไปนะครับ